เอาอย่าง พร้อมนะคะไปเลยนะคะพี่เอสข่าววันนี้เดินทางมาร่วมงานพี่อ๋อม
อืม
รู้สึกไงบ้างครับ
คือ เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเสียใจ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันเหมือนกันเลยก็คือตกใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิด
อืม
คือผมพอทราบข่าวมาประมาณนึงว่าพี่อ๋อมมีอาการป่วยมาสักพักแล้ว แล้วก็ทราบว่าอาการป่วยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเห็นมีโพสต์รูปมีอะไรรู้สึกเหมือนดีขึ้นก็โอ้พี่เขาน่าจะใกล้เคียงปกติแล้ว
ค่ะ
แต่ทำไปทำมามันเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดอย่างนี้ก็เลยเรียกว่าเสียใจตกใจจริงๆครับ
ครั้งสุดท้ายที่พี่เอสคุยกับพี่อ๋อมนี่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้จำไม่ได้จริงๆเพราะว่าน่าจะทราบข่าวผมป่วยไป <laughs>
ค่ะ
ค่ะ
ความจำในอดีตเลยหายหมด
ค่ะ
เลยจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่คุยกับพี่อ๋อมมาตอนไหนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
แล้ววันนี้ความจำเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าการร่วมงานการอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับตัวพี่เอสเองเป็นไงบ้าง
แต่อันเนี้ยจำได้กับพี่อ๋อมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมประทับใจนะแสดงว่าเพราะว่าถ้าอย่างจะได้ยินในเรื่องการที่ผมเคยสัมภาษณ์ว่า
อืมๆ ค่ะ
ความจำในอดีตผมลบเกือบหมดแต่ว่าเรื่องอะไรที่ผมประทับใจดีใจอันเนี้ยมันไม่ลบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเนี่ยผมก็เลยเอ้ยผมเห็นรูปอันนั้นที่ผมเพิ่งโพสต์ Instagram ซึ่งผมไม่ได้โพสต์รูปนานมากอันใหม่ผมไม่อยากโพสต์
อืม ค่ะ
แล้วมาวันนี้เฮ้ยผมจำได้ว่านี่เป็นการซ้อมคิวกันก่อนถ่ายทำกับพี่อ๋อมที่ผมจำได้เพราะว่าคือความน่ารักของพี่อ๋อม
อืม ค่ะ
คือผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นน้องเข้าวงการใหม่ๆตอนนั้นพี่อ๋อมคู่พี่อ้ำใช่ไหมฮะผมเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ
ค่ะ
พี่อ๋อมเขาเป็นคนที่น่ารักคือ ไม่ก้าวก่ายไม่ก้าวล่วงไม่แนะนำโดยฉุกเฉิน
อื
ค่ะ
ม
คือเขาถ้าสังเกตในรูปนั้นพี่อ๋อมก็จะมองว่าผมกำลังซ้อมอะไรของผมอยู่ทำถูกต้องหรือเปล่ายังไงถ้าผิดเขาถึงจะให้คำแนะนำนี่คือความที่เป็นรุ่นพี่ที่ดีมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ดีมากๆผมก็เลยเดาว่าน่าจะเป็น ภาพจำที่มันฝังใจที่ผมรู้สึกประทับใจในตัวพี่เขาอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็จะมีหลายอีกหลายความจริงมีอีกหลายเหตุการณ์ก่อนตอนเลิกถ่ายเสร็จแล้วพี่ก็จะแบบว่ามีชวนพี่ๆน้องๆไป <laughs> คือความน่ารักของพี่สังสรรค์คือความน่ารักของพี่เขาจะมีอย่างเงี้ยที่ผมยังจำได้อย่างเงี้ยครับ
สังสรรค์นิดนึง ค่ะในวันที่พี่เอสทราบข่าวรู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจจริงๆคือผมเป็นคนไม่ค่อยเสียใจอะไรง่ายเท่าไหร่แต่ว่าที่แบบรู้สึกตกใจเสียใจคือพี่อ๋อมอายุเยอะกว่าผมไม่กี่ปีเองปี2ปีมั้งฮะถ้าข้อมูลไม่ผิดแล้วผมแค่รู้ผมงงว่าตัวผมเองก็ป่วยเกือบเสียชีวิตมาแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วทำไมโอ้โหมาเกิดกับพี่อ๋อมเป็นรุ่นพี่ของเราแล้วโอ้แต่พี่เขาก็จากไปแล้วเนาะมันก็เลยตกใจแล้วก็ช็อกพอสมควรช็อก มากอะฮะอาจจะมากกว่าพอสมควรเพราะว่าเพิ่งมาทราบข่าวด้วยว่าอ๋อพี่อ๋อมมีครอบครัวด้วยมีภรรยาด้วยอันนี้ที่รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็เพิ่งมาทราบเหมือนกันว่าภรรยาพี่อ๋อมก็เป็นคนต่างชาติ
ใช่
แล้วก็หน้าคนก็ทักว่าผมหน้าคล้ายพี่อ๋อมภรรยาพี่อ๋อมก็หน้าคล้ายภรรยาผม
ค่ะ อาใช่
อือหือ
อันนี้มีหลายคนมากๆที่มาทักผมก็เพิ่งมาดูว่าก็จริงเนาะก็
ค่ะ อืม
คล้ายกันจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกเสียใจกับเขามากจริงๆ
พอ พอวันนี้พี่เอสได้มาร่วมงาน
ได้
ได้มีการบอกอะไรกับพี่อ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายไหม
พูดอะไรกับพี่ชายบ้าง
ก็มีครับมีบอกว่าแบบว่า คือ คือสิ่งที่ความรักความเมตตาความดีที่พี่ให้ผมเนี่ยมันจะอยู่ในใจของผมตลอดไปไม่มีลืมเลือนคือมีขอบคุณพี่เขา ก็คือมีพูดอยู่หลายอันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ประโยคหลักๆก็จะประมาณนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เห็นสังเกตว่าพี่เอสคุยกับคุณแม่พี่อ๋อมด้วย
ใช่ครับใช่
ให้มีการ ยังไงบ้างครับพี่เอส
ก็มีพูดคุยแสดงความเสียใจด้วยอะไรเงี้ยครับคุณแม่เขาก็ คือ ผมไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่าผมทราบดีอยู่แล้ว เวลาเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยไปถามว่าไม่เพราะเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไง
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงผมก็ได้เต็มที่ก็คือให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับให้กำลังใจทั้งตัวคุณแม่พี่อ๋อมแล้วก็ภรรยาพี่อ๋อมอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่เอสฝากอะไรถึงพี่อ๋อมในการจากไปในครั้งนี้หน่อยครับ
โอ้โฮให้ฝากถึงพี่อ๋อม ก็คง ผมเชื่อว่า พี่อ๋อมน่าจะเห็นว่า คือ ไม่ใช่แค่คนในวงการบันเทิงที่รักพี่อ๋อมจริงๆคนทั้งในและนอกวงการทุกคนรักพี่อ๋อมมากๆอันนี้มันเป็นเครื่องสะท้อนว่า พี่อ๋อมเป็นคนดีขนาดไหน คนในวงการเขาเห็นความดีของพี่อ๋อมคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นตอนนี้เขาก็ได้เห็นประจักษ์แล้วว่าคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอทุกๆวันแต่ละคนร่วมมานี่คือ พี่อ๋อมภูมิใจได้เลยครับพี่อ๋อมเป็นคนดีของน้องเป็นคนดีของเพื่อนร่วมงานพี่ร่วมงานทุกคนรักพี่อ๋อมมากๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกพี่อ๋อมว่า สิ่งที่พี่อ๋อมทำไว้มันเป็นที่ประจักษ์ของทุกคนแล้วจริงๆนะครับพี่อ๋อมครับไงผมก็บอกว่าเป็นรุ่นน้องที่รักและเคารพพี่อ๋อมอย่างนี้เช่นเดิมตลอดไปเช่นกันนะครับพี่อ๋อมครับ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะพี่เอส
ครับ